ครับ
ว่าแต่ไอ้เจ้า SOP เนี่ยมันคืออะไรครับพี่หมอครับ
ครับ
แล้วในส่วนของการ renovate เนี่ยครับพี่ต้อง renovate เนี่ยเพื่ออะไรแล้วทำทำไมอะไรยังไง
สวัสดีครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับกับ2หมอจ้อทุกเรื่อง ASF The Series
ASF อิหยังวะ
ผมหมออภิชาติครับ
ผมหมอหนุ่ยคนเดิมครับ
EP 2 นี้นะครับเราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับ SOP ก่อน ASF ระบาดนะครับ
SOP ก่อน ASF ระบาด
ครับ
ว่าแต่ไอ้เจ้า SOP เนี่ยมันคืออะไรครับพี่หมอครับ
SOP จริงๆนั้นมันก็เป็นระเบียบการปฏิบัติงานที่ได้มาตรฐานนะครับมันย่อมาจาก Standard Operation Procedure ซึ่งเอามาปรับใช้ให้มันเป็นระเบียบการทำงานในฟาร์มที่มีมาตรฐาน ครับ
แล้วก่อนที่จะมีการระบาดของ ASF เนี่ยไม่ทราบว่าในส่วนของ SOP ที่เราอธิบายไปเมื่อกี้เราต้องดูเรื่องอะไรบ้างครับ
ที่สำคัญนะครับมีทั้งหมด4เรื่องนะหมอหนุ่ยอันที่1คือเรื่องการจัดทำระบบ Biosecurity แต่ต้องเป็นระบบที่มีความเข้มข้นนะฮะและมีประสิทธิภาพจริงอันที่2ก็คือว่าต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างฟาร์มหรืออุปกรณ์ต่างๆนะฮะให้มันลิงก์กับตัวระบบ Bio ที่เราเซตไว้อันที่3คือจัดทำระเบียบปฏิบัติงาน WI หรือ SOP ที่เราจะคุยกันเนี้ยให้มันสอดคล้องกับตัวระเบียบ Bio และมีการอบรมบุคลากรให้มีการรับทราบถึงการปฏิบัติงานอันที่4นะครับที่สำคัญมากก็คือการเฝ้าระวังคือต้องมีการเก็บตัวอย่างมีการส่งตัวอย่างเฝ้าระวังนะครับเพื่อให้เราจะได้รู้เร็วรู้ก่อน
รู้เร็วรู้ก่อน
รู้เร็วก็จัดการได้เร็วเสียหายก็น้อย
แล้วอย่างในหัวข้อแรกเนี่ยเรื่องของ biosecurity ไม่ทราบว่าลงไปใน detail ลึกๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องดูเรื่องอะไรบ้างพี่ครับ
คนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของคนเรื่องของรถแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันประกอบด้วยหลายส่วนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องรถเรื่องอาหารเรื่องน้ำเรื่องหมูเรื่องของเสียเรื่องสัตว์พาหะหรือแม้แต่เรื่องของอุปกรณ์ยาเวชภัณฑ์ต่างๆแล้วก็พวกน้ำเชื้อ
ก็แทบจะทุกอย่างในฟาร์มเลยนะครับพี่
ถูกต้องครับโรคนี้มันมากับการสัมผัสหรือการปนเปื้อนฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยต้องป้องกันทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
รวมไปถึงการใช้ยาฆ่าเชื้อที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพนะครับที่มีผลการรับรองว่าสามารถฆ่า ASF ได้จริง ครับ
แล้วในส่วนของการ renovate เนี่ยครับพี่ต้อง renovate เนี่ยเพื่ออะไรแล้วทำทำไมอะไรยังไง
เรา renovate ขึ้นมาเพื่อให้การปฏิบัติระเบียบ bio เนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพใช้งานได้จริงอย่างเช่นทางเข้าประตูฟาร์มทำยังไงนะครับสามารถที่จะกันทั้งคนก็ได้เรื่องรถด้วยอุปกรณ์ด้วย screening หรือ stop ให้เชื้อเนี่ยมันหยุดอยู่แค่นั้นไม่หลุดเข้ามาข้างในฟาร์ม
ฟาร์ม renovate ที่เรากำลังพูดกันเนี่ยจะต้องทำขนาดไหนครับพี่ครับ
คือในการ renovate ฟาร์มนะครับแต่ละฟาร์มเนี่ยต้องมานั่งคุยกันดีๆว่าเราต้องทำขนาดไหนบ้างนะครับคือระบบฟาร์มเราเนี่ยมันมีระบบเปิดกับระบบปิดฟาร์มที่เป็นฟาร์มปิดเนี่ยมันก็จะป้องกันโรคได้ดีกว่าคุณต้อง renovate นะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของสัตว์พาหะให้ได้ หรือว่าพวกสัตว์ที่เป็นเวกเตอร์ต่างๆ ที่เป็นยุงเอยแมลงเอยที่จะเข้ามาในโรงเรือนเนี่ยต้องป้องกันให้ได้
ครับ
ติดตะข่ายติดมุ้งอะไรต่างๆเข้าไป อันที่2นะครับก็คือเป็นเรื่องของรั้วต้องมาสำรวจดูรอบฟาร์มเรามีจุดโหว่เรื่องรั้วตรงไหนบ้างนะครับแล้วรั้วที่ถ้าจะให้ป้องกันให้ดีคือต้องเป็นรั้วที่มันทึบ หรือถ้าไม่เป็นรั้วทึบก็ต้องมีปราการ เพื่อป้องกันในเรื่องของสัตว์พาหะ หรือคนที่จะเข้ามาในฟาร์มเรา
อืม
อันดับที่ 3 คือระบบสเปรย์ฆ่าเชื้อสเปรย์ฆ่าเชื้อรถนะฮะสเปรย์ฆ่าเชื้อบุคลากรนะครับแล้วก็ระบบฆ่าเชื้ออุปกรณ์ อันดับที่ 4 ในเรื่องของการกำหนดจุดฆ่าเชื้อกำหนดจุดตรงไหนบ้างที่ต้องฆ่าเชื้อบ้าง ทั้งส่วนชั้นนอกชั้นกลางชั้นใน
อืม
ข้อ5นะครับเรื่องของโรงเรือนขายหมู อันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญมาก ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราทำเป็น center นะครับอยู่นอกฟาร์มจะดีมาก ลูกค้ามารับหมูแล้วเราไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันจะได้ห่างไกลจากตัวฟาร์มเรา แต่ถ้าหลีกหนีไม่ได้นะครับเราต้องทำจุดฆ่าเชื้ออยู่ตรงจุดที่ขายหมู แล้วรถที่จะมารับหมูเนี่ยต้องมีการฆ่าเชื้อทุกครั้ง ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงหน้าฟาร์มจะดีที่สุด ต้องหาจุดที่ไม่ใช่หน้าฟาร์ม ถ้าทุกอย่างอยู่ที่หน้าฟาร์มหมดเนี่ยการ control ต่างๆ มันจะยากมาก อีกอันหนึงก็คือการปรับโครงสร้างภายในโรงเรือนคอกหรือซองต่างๆเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ลดการสัมผัส จะ renovate ยังไงให้เป็นผนังทึบ หรือซอยย่อยให้มันให้หมูน้อยๆ แล้วก็ลดการสัมผัส ให้น้อยที่สุดไม่ใช่ใส่หมูที 100 ตัวต่อคอกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
50 ตัว 60 ตัวต่อคอกอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบ่งย่อย อาจจะเป็น 5 เว้น1นะครับหรือจะ7เว้น1
อืม
10 เว้น1ก็ได้นะครับอาจทั้งรางอาหารด้วย นะครับเพื่อไม่ให้มีการแพร่เข้าหากัน ถ้าดีที่สุดโดยเฉพาะรายตัวรางอาหารเนี่ยทำเป็น individual หรือคือเป็นรายตัวจะดีมาก
ถ้าเราสนใจจะเริ่มต้นทำ WISOP ที่เราคุยกันเนี่ยครับพี่ไม่ทราบว่าเราจะเริ่มต้นทำยังไงครับ
ครับ จริงๆแล้วในส่วนของตัว SOP เนี่ยเรามีรับที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แต่เราจะเอาไปปรับใช้ให้มันเหมาะสมแต่ละฟาร์ม ซึ่งเราจะมีทีมงาน iTech นะครับซึ่งเป็นทีมงานวิชาการของเครือ Vet Product เนี่ยเข้าไป service ให้ท่าน ซึ่งก็ไปคุยกันว่าเอ๊ะเราจะปรับยังไงให้มันเหมาะสมกับฟาร์มท่าน แล้วอาจจะมีการเพิ่มเติมในกรณีที่เราต้องการที่จะเน้นบางอย่างเป็นพิเศษ ก็สามารถที่จะ request ได้นะครับ
อย่างนี้ก็เรียกว่าเหมาะสมกับแต่ละฟาร์มอย่างแท้จริงนะครับพี่ครับ
ถูกต้องครับหมอหนุ่ย
เยี่ยมเลยครับผม
อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ไม่ใช่ครับ Subscribe
ที่ช่องทางไหนบ้างครับหมอหนุ่ย
ก็จะมี Facebook Line แอดแล้วก็ YouTube Channel ของ VetProductsGroup นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตาม 2 หมอจ้อทุกเรื่อง
ASF The Series
ใน episode ถัดไป
อย่าลืมครับ
เจอกันครับ